สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับโชคลาภจ้า โชคลาภประจำวันที่ 1 มิถุนา 2565 นี้นะคะสำหรับคนทั้ง 12 ลัคนาราศีเนี่ยนะคะ เลขโชคของคุณเนี่ยควรที่จะเสี่ยงไปทางด้านแนวทางใดนะคะ เน้นย้ำนะคะ แม่หมอมาบอกเพียงแค่แนวทางเท่านั้น และเป็นการทำนายแบบ general reading เป็นภาพรวมมิได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เป็นแนวทางกันจริงๆนะคะ เริ่มเลยนะคะลัคนาราศีเมษค่ะ เลขที่เกี่ยวกับตนเองนะคะ แล้วก็ต่อไปลัคนาราศีมังกร เลขบ้าน เลขที่บ้าน เลขรถ แล้วก็เลขที่เกี่ยวกับคุณแม่นะคะ ลัคนาราศีกันค่ะ เลขบุตรบริวารเพศตรงข้ามนะคะ ส่วนลัคนาราศีสิงห์เลขรถเก่าๆหรือว่าเลขที่บ้านเก่าๆจ้านะคะ ลัคนาราศีตุลค่ะ เลขจากเจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพศตรงข้ามของคุณนะคะ ลัคนาราศีพฤษภค่ะ บ้านนะคะ เลขที่บ้านค่ะ แล้วก็เลขที่รถนั่นเองนะคะ ลัคนาราศีมีนค่ะ เลขบุตรบริวารแล้วก็คนที่เป็นเพศตรงข้ามของคุณจะให้โชคนะคะ ลัคนาราศีมิถุนค่ะ เลขที่เกี่ยวกับคุณพ่อหรือว่าเจ้านายนะคะ ลัคนาราศีกรกฎค่ะ เลขรถเลขบ้านแล้วก็เลขที่เกี่ยวกับคุณแม่นะคะ ส่วนลัคนาราศีพิจิกนะคะ เลขเกี่ยวกับคนตายจ้า ลัคนาราศีธนูเลขเกี่ยวกับเตียงคนไข้นั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ ลัคนาราศีกุมนะคะ เลขที่เกี่ยวกับแฟนคู่รักคนรักของคุณนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ดีจ้าแม่หมอขออวยพรนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีโชคค่ะ เฮงๆปังๆกันทุก 12 ลัคนาราศีเลยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ